สวัสดีครับนานา ที่ชื่นชอบในการตกปลากดทุกท่านครับผมวันนี้ผมคมสันก็ออกตกปลากดตามเคยครับผม ก็วันนี้ผมก็มาที่ฝาย บ้านไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เช่นเคยครับผมก็ นำทัพมาด้วยเหยื่อสอพาณิชย์ครับผมที่ใช้ในการตกปลากดทุกครั้ง ของผมก็มาดูที่ฝายบ้านไร่วันนี้ สภาพหมายแล้ว ก็ ไม่น่าจะมีปลาครับผมวันนี้ปลาไม่น่าจะขึ้นเพราะว่าน้ำ มาอีกนิดนึงพอสมควร ก็ลงไปทั้งสองเหยื่อแล้วครับก็ยังไม่ได้ตัวเลย วันนี้ผมก็เลยมีเวลา ทำคลิปให้นะ ได้ดูทิวทัศน์ สภาพหมายที่ผมใช้ตกปลากด เป็นประจำของทุกปีครับ ดูสภาพ บรรยากาศรอบๆครับผมนี่คือฝาย บ้านไร่ที่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมเป็นแม่น้ำป่าสักที่ไหลมาจาก อำเภอหล่มเก่าไหลมาจากจังหวัดเลย ลงมาที่หล่มสัก ไปที่ตัว เพชรบูรณ์ไปที่หนองไผ่ไปบึงสามพันไปศรีเทพไปลำนาลายลงไป ลพบุรีไปสระบุรีครับผม ไปตาม คลองที่ นะ แถว ลพบุรีเขาตกกันบอกว่าปลาแถวลพบุรีก็ตัวใหญ่ ครับผมแต่ที่หล่มสักนี่ก็ไม่ใหญ่ มาก ตัวพอสมควรครับน่ารักกำลังน่ารักน่ารักถ้าเป็นวัยรุ่นก็กำลังซุกซนแหละครับผม สงสัยวันนี้ผมคมสันอาจจะต้องกินแห้ว อีกตามเคยครับผม เอาไว้ให้ ปลาเข้าดีแล้วผมจะ ทำเป็นคลิปวิดีโอให้ท่านได้ดูใหม่ครับผม ขอให้นาๆที่ชื่นชอบในการรักตกปลากดทุกท่านกดติดตามผมไว้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ